ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคน เลิกงานแล้วครับกำลังจะเลิกงานแล้ว ให้เจ้ามอสเก็บเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครับ เพิ่งเลิกงาน เพิ่งทำเสร็จ ก็ตามเป้าครับ วันนี้ก็ ตั้งเป้าไว้ว่าก่อให้ถึง สี่ล็อก สี่ช่องนี้ครับนี่ ก็โอเคครับ ตามที่คิดไว้ วันนี้มาสองคนครับ งานเริ่มงานวันที่สาม ครับ ได้สามวันแล้วครับมาทำงาน ก็เพิ่งเลิกงานครับเพิ่งเสร็จ ที่แรกคิดว่าจะไม่มืดครับ แต่ก็ คือว่าผสมปูนเละเกินไป ต้องได้รอ นะครับ วิธีผมก่อบล็อกนะครับ ผมจะก่อ สมมติว่าผมก่อช่องนี้ขึ้นสองก้อนสามก้อนประมาณในสามแถว ได้สามแถวผมก็จะมาก่อ ช่องนี้ไว้เลยครับ พอดีผมก่อช่องนี้เสร็จก็จะได้มาทำตรงนี้ต่อเลยครับ มันจะได้แข็งตัว ปูนจะได้แข็งครับ นี่ก็ถือว่า ทำงานก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้ตามเป้าอยู่ เดี๋ยวเก็บเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นรถก่อนครับ เดี๋ยวมันจะลืม ของเล็กๆน้อยๆก็กลับครับเดี๋ยวหาย ส่วนอันไหนมันหนักก็เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ พวกสว่านเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นก็ต้องเอากลับบ้านด้วยครับ ช่วงนี้ก็ดีหน่อยฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็คงจะได้เอาไว้อยู่ที่บ้านแม่น้อง เพราะว่ามันมีประตูแล้ว รถก็จะเละ รถขนเครื่องไม้เครื่องมือมีแต่ดินครับ นี่เด็กกว่าบ้าน บรรยากาศตอนเย็นๆครับ แถวท้องไร่ท้องนา ถือว่ามันก็เหมือนแถวอยู่แถวบ้านนอกอยู่นะครับ แถวบ้านผมก็มันก็จะอากาศก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าตรงนี้ก็เงียบเย็นดีครับ ไม่วุ่นวาย แล้วก็โล่งด้วย ทำงานเสร็จก็จะได้รื้อตรงนี้ครับ ตอนที่มาปลูกบ้านใหม่ๆก็ ไม่มีที่พักครับ นี่คือที่พักของเรา ตอนเข้ามา ครั้งแรก ก็ทำตรงไว้ถ้วยไว้ จานพวกนี้ครับ มันจะมีเต็นท์อยู่ตรงนี้ เต็นท์พัก ก็จะรื้อแล้วครับ เสร็จนี่ก็จะรื้อแล้ว ช่องนี้ครับยังไม่ได้เทคานระหว่าง เสากำแพงกับเสาไฟ ยังไม่ได้เทคานครับจะก่อมาถึงช่องนี้แหละครับ ไม่รู้เขตทางหลวงถึงไหน น่าจะประมาณ แถวนี้ครับเห็นไหมครับ เสาประปา ท่อน้ำประปาตรงนี้ครับน่าจะประมาณนี้ คือเขตทางหลวง มันก็จะได้ประมาณอยู่ สิบกว่าเมตรสิบเอ็ด สิบสองเมตรครับประมาณนี้ครับ จากเสาไฟมานี่ก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เมตรนี่แหละครับ น่าจะได้อยู่ ก็อากาศก็ร้อนนะครับทำงาน ได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ อากาศร้อน เดี๋ยวเจ้ามอสเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเสร็จแล้วก็จะได้กลับแล้วครับ ครับ <coughs> กลับบ้านกัน นี่ของเล็กๆน้อยๆ เชื่อลืมไม่ได้ครับเดี๋ยวเด็กมันจะเอาไปกัด เด็กมันจะเอาไปกัดเล่น ก็จะได้สั่งทรายมาเพิ่มนะครับทรายหมดแล้ว หินก็น่าจะพอครับสำหรับการเทคาน เรายังไม่ได้กวาดครับเหลือเยอะอยู่ครับ น่าจะพออยู่แต่ทรายนี่คือหมดแล้วครับ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือเจ็ด ช่องครับยังไม่ได้เทคาน ทำอะไรเรียบร้อยมันก็จะได้ทาโครง สีโครงหลังคานะครับ เพราะว่าตรงนี้จะไม่ได้ทำฝ้า ก็จะได้ทาสีเอา เอาขึ้นรถเลยมะเดี๋ยวลืม ไปครับกลับบ้านกันครับคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ